สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นสินค้าสำหรับแมว สินค้าตัวนี้จะค่อนข้างจะหาซื้อยากนิดนึงในประเทศไทย เพราะว่าคอนเซปต์แล้วก็การใช้งานยังไม่ค่อยเป็นที่กว้างขวางในประเทศไทย แต่ว่าในยุโรปสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นสินค้าที่เรียกว่าจำเป็นอีกตัวหนึ่งเลยสำหรับแมวนะครับ นอกจากการให้อาหาร หรือว่าของเล่นแมวแล้วตัวนี้ก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ จะเป็น หมวดของสินค้าที่จะช่วยให้แมวลดความเครียดนะครับ ในการดำรงชีวิตอยู่ทุกๆวันนะครับ อย่างที่เราทราบนะครับ แมวเนี่ยจะมีความเครียดได้ง่ายนะครับ จะมีการซ่อนตัว จะมีการวิตกกังวลได้มากกว่าสัตว์ประเภทอื่นๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของเขา วันนี้นะครับ beaphar ก็เลยมีสินค้าใหม่มานำเสนอนะครับ2ตัวด้วยกันนะครับ2กลุ่มด้วยกันนะครับ แต่ว่าทั้ง2ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่จะช่วย ในการลดความเครียดนะครับ โดยตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวของ Cat Comfort นะครับ2ตัวนี้จะเป็นฟีโรโมนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นในกลุ่มของการใช้สมุนไพรที่จะมาช่วยในการลดความเครียดนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าให้ดูนะครับ ทั้ง3ตัวนี้เลย